ออสการ์ชอบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดิมีนะคะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่ โอเค ระวัง มานั่งกับแม่หน่อยมานั่ง โอ้เต้นเต้นครับ ช่วงนี้นะคะมีนากับออสการ์ก็อยู่บ้านเยอะๆนะคะ เหมือนหลายๆคนนะคะ แล้วก็เราก็ทำกิจกรรมที่จะทำในบ้านนะคะ แล้วก็เห็นหลายๆคนค่ะแบบกำลังหางานอดิเรกใหม่ๆ เช่นแบบถ้าเป็นมีนานะคะ ก็ชอบงานสวนหรือว่ามีนาก็ซื้อ surf skate นะคะ แต่ตอนนี้เลิกไปแล้ว มันอยู่ในมุมไปแล้ว รู้สึกว่าไม่ใช่แนว แล้ววันนี้มีนาก็คิดว่า อยากจะมีกิจกรรมใหม่ที่ออสจะได้ทำก็เลยซื้ออะไรสักอย่างมาให้ออสดู ยังไม่ได้ให้ดูนี่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วจะให้ออสดูแล้วก็จะให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามีนาซื้ออะไร โอเค ไปมาดูกันเลย มาดูว่ามันมีอะไรข้างใน มาดูกันนะ อะไรอยู่ข้างใน จ้าดา คืออะไรลูก คืออะไรครับ คืออะไร เดี๋ยวโชว์ให้ดูใกล้ๆนะคะแป๊บหนึ่ง จะให้ออสการ์ดูไปก่อน มันคืออะไรลูก มาดูหน่อย ว้าว Was ist da drin? มด มด รังมดลูก Ameisen Ants Genau, Ameisen ก็ มีนาซื้อรังมดมานะคะ เพื่อจะได้ว่ามาให้ดูว่าเขาเติบโตกันยังไงเนาะ ซึ่งเลี้ยงมดมันก็เป็นเรื่องแปลกนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันก็มีมดทั่วไปอยู่แล้ว แล้วคนส่วนใหญ่ไม่อยากให้มันอยู่บ้านนะคะ แต่ถ้ามันอยู่ในหลังแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบสังเกตวิถีชีวิตของเขาด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้างน่าสนใจนะ ที่เขาแบบว่า มีราชินี แล้วก็มีคนงาน แล้วก็มีทหาร แล้วก็มีแบบระบบเหมือนสังคมของคนเรานี่แหละค่ะ คือทุกคนก็มีหน้าที่ของเขา แล้วก็เขาก็ต้อง Ameisen genau แล้วเขาก็ต้องหางานหากินอะไรเงี้ย แล้วก็ครั้งนี้มีนะก็จะดูว่า เอ้ยเขาเติบโตยังไงนะคะรังนี้นะคะ มีนาซื้อกับเพจ Ants in Thailand นะคะ ซึ่งเขาก็แนะนำดีนะคะ แล้วก็มีนาก็ตัดสินใจว่าจะซื้อ Starter Kit ไซส์ใหญ่นะคะ Starter Kit ไซส์ใหญ่มีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูมาลูก มาดูกัน Ameisen genau โอ้ยออสการ์ตื่นเต้น Ameisen เยอรมันแต่เรา มันดูวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าออสการ์ตื่นเต้น เยอรมันวันละคำนะคะ Ameisen ก็แปลว่ามดนะคะ Ameisen มด มดหลายๆตัว ถ้าเป็นอันเดียวก็คือว่า Ameise นะคะ โอเค มีนาซื้อ starter kit มานะคะ ซึ่งจะมีทุกอย่างครบ จะมี รังมด
ม
ชิ้นใหญ่นะคะ มันจะมีหลอดที่มีกับมด อันนี้ก็จะคือบ้านมดนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำตรงนี้เพื่อให้เขามีน้ำ แล้วก็มันมาพร้อมกับมดเลยนะ ไม่ต้องมาหาเอง ดูใหญ่เลยลูก มีอะไรบ้าง มีอันนี้นะคะ เพื่อจะดูดน้ำหวาน มาใส่ในถ้วย เล็กมากอะเล็กแค่เนี้ย เล็กมากเลย ใส่อะที่เราใส่อาหารนะคะ ก็คิดว่า 2-3 วันที แล้วก็ใส่ทีละน้อยๆ ถ้าใส่เยอะๆมันก็ไม่ดี อันนี้ก็คิดว่าเพื่อใส่น้ำไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้องฉีดเข้าไป มีเข้มด้วยต้องระวังนะลูก แล้วก็มีที่หนีบ ไม่แน่ใจว่าใช้เพื่ออะไร น่าจะเพื่อแบบว่าเอาพวกแบบแมลงที่ตายแล้วมาเอาให้เขากินบ้างนะคะ เพื่อเขาได้สารโปรตีนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ดูดเพื่อเอาน้ำหวานนะคะ เราซื้อ น้ำแดงแฮลบอยนะคะ ก็จะใส่เข้าไปออสการ์อยากทำด้วยใช่ไหม แล้วก็อันนี้เพื่อขูดนะคะ ขูดแบบพวกคัดอยากมองแล้วก็แบบหลางออกนะคะ แล้วอันนี้ทั้งที่อ่านมานะคะ ก็ใส่น้ำหวานเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มันจะมีเยอะๆนะคะ เพื่อแบบว่าเราไปเที่ยว แล้วก็ กลัวว่ามดจะไม่มีอะไรกินครับ
Mama.
เอาอะไรให้เขากินไหมลูก เอาอาหารให้เขากินไหม อือฮึจะเอาอาหารให้เขากินหน่อยก่อนนะ แป๊บนึง อันนี้ก็เป็นรังนกที่ง่ายๆเนาะ เพราะว่ามันแค่รังใหญ่ๆ แล้วก็ มีรังนกเป็นหลอด
Mama.
แล้วก็มี hour นะคะ ที่เขาแบบ มาดูข้างนอกอะไรมาเดินเล่น แล้วก็มีฝาปิดนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีฝาปิดเขาก็จะหนีไป แล้วก็มีอากาศนะคะ
Aka.
อากาศ โอ้ พูดเยอะอย่างนี้วะเนี่ย
I.
Ameisen ja, die haben Eier, guck mal. มีไข่แล้ว ตอนนี้ยังปิดเนี่ยรังนก เพราะว่าเพิ่งมาส่งมา ตอนนี้ยังปิดอยู่ก็เลยยังไม่ได้ออก เดี๋ยวออก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ ตื่นเต้นนะเนี่ย อ่ะ เอาอาหาร เตรียมอาหารไว้ก่อน โอเค อันนี้ น้ำแดง น้ำ Okay, now it's red น้ำแดงครับ น้ำแดง เอา นี่มีน้ำข้างในนะคะ น้ำแดงก็ <gasps> อ่ะ เอาสักนี้สักครึ่งๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่า บอกเลยว่าเรายังเป็นมือใหม่เลย แล้วก็เราทำผิดอย่าตามเรามากนะคะ
Red.
ถ้าอยากจะเลี้ยงเองก็ อ่านศึกษามาเองนะคะ ในเว็บไซต์ของพี่เขาก็มีความรู้เยอะแยะ
Mama.
อยากครับ
I.
Ameisen genau ตื่นเต้นมากเลย โอเค เอาอันนี้ มาดูดขึ้น มาดูดขึ้น โอ้ มันเยอะไป มันเยอะไป เอาแค่สอง
Red.
เรดเอาแค่2หยดจับเอา3หยดแล้วกัน เอาแค่3หยดแล้วก็ใส่เข้าไปวางไป แค่นั้น อันนี้ก็คงกินเองละ <laughs> เยอะไป นี่ไง อันนี้คือราชินี คือจำชื่อไทยไม่ได้ นางพญาสักอย่างหนึ่งโทษทีลืมอ่ะ แต่เรียกว่าราชินีละกัน เพราะว่าที่เยอรมันก็เรียกว่า Ant Queen นะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะราชินี และตัวอื่นมันก็ใส่ประมาณมดดำใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก ราชินีใส่ประมาณมดแดงทั่วไปค่ะ เขามีไข่ลูกเขามี baby นี่คือ baby ของมด นี่ออสการ์สนใจมากเลย เย้
Yeah.
ดีใจจังเลยลูกชอบ เพราะว่ามีนาก็ชอบ มาม่าก็ชอบลูก มาม่าเลยซื้อให้มาม่าแต่ถ้าลูกชอบด้วย มาม่าก็ดีใจครับ อันนี้คือ Our World นะคะ
Hour.
<laughs> Our world out world Oscar.
That's a red.
Yeah, that's red. สีแดง อันนี้คือ our นะคะ ก็มี หินบ้าง
Red, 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 red,
มีแบบมันดูเหมือนทราย
red, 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 red.
แต่ว่ามันติดกันนะคะ มันไม่ได้เป็นทรายแบบ
Ice.
ที่ขยับได้ แล้วก็พอเปิดแล้วก็ปิดให้สนิท เพราะว่า
Ice.
เขาได้อากาศจากนี้ ออสการ์ชอบ โอ้โห ถ้าเปิดออสการ์คงดูใหญ่เลย มาเปิดเลยไหมลูก เปิดเลยไหม อาหารก็มีแล้ว ออกแล้ว ออกได้แล้วว่าจะเจออาหารไหมนะ ดูใหญ่เลย อ๋อแล้วถึงนี่ไง ออกแล้วกำลังออกแล้ว โอ้ยังยังยังกลัว ฉันกลัวลูกนี่คืออะไร นี่สงสัยอยู่ว่าเขาอยู่ในรอดนี้ตลอดชีวิตหรือเปล่า เพิ่งออกมาครั้งแรก วันนี้ขายใหญ่อีกแล้ว วันนี้ย้ายขายมาจากนั่นถึงนี่ถึงนั่นมา3รอบ สงสัยว่าเขาตื่นเต้นเพราะว่ามันจะแบบสว่างหน่อย กินแล้ว
Row.
คนขายนี่ส่งมาจากไปรษณีย์มานะคะ เขาคงจะหิวมากเพราะว่าไม่ได้กินหลายวันแน่เลย โอ้ยอย่าระวัง อย่าเข้าไปสิ โอ้ชอบอ่ะแล้วแบบ amazing <laughs> ป๊าป๊า มาดูหน่อย
Jackie, Jackie, Jackie.
มาดู
คืออะไรลูก
มาดูสัตว์เลี้ยงใหม่ของมาม่าฮัลโหล
ฮัลโหล
นี่ไง เราต้องตั้งชื่อให้ราชินีเอ้ยราชินีมดมันเรียกว่าอะไรนะ
ก็ราชินีมดไง
ไม่ใช่อ่ะมันนางสักอย่างหนึ่ง
ไม่รู้นางพญาเหรอไม่ใช่
นางพญาแหละเนี่ยออสการ์มันนั่งดูแบบละเอียดเนี่ยมดกำลังเจออาหารอ่ะ
อืม
เนยเป็นไงบ้างคิดยังไงกับเลี้ยงมดอ่ะ บอกมา
<laughs>
บอกความคิดมาตรงๆเลย
ก็ โอเค
อะไร
คนไทยคนไทยไม่ค่อยชอบมดหรอก
ไม่จริงมันมีสังคมที่ชอบกันเยอะแยะยูทูบเบอร์หลายคนก็กำลังเลี้ยงอ่ะ
เอาจริงเหรอ เหรอ ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้มั้งอยู่ในบ้านก็เต็มเลย
ไม่อ่ะอันนี้มันเห็นได้ชัดเจนว่านี่ดูดิดูราชินียังโอ้โกริลล่ามาด้วยว้า โกริลล่าอยากจะฮัลโหลเฉยๆใช่ไหม มันยังไง ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ไงนะคะถ้าอยากซื้อตามนะคะมีน่าซื้อในเพจ Ants Keeping Thailand นะคะเพราะว่ามันจะมีครบชุด Starter Set นะคะเพื่อคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะคะเรามีนะก็เพิ่งเห็นทีหลังว่าเอ้ยมันกำลังมีแบบหลายคนที่จะเลี้ยงดูคงเพราะว่าคนอยู่แต่บ้านนะคะแล้วก็หามีอะไรทำบ้างแต่ว่ามีนาก็อยากจะเลี้ยงมาดูแบบลองดูมานานแล้วแล้วก็เพิ่งมาลอง ยังไงก็สนุกดีต่อไปนี้นะคะขอบคุณที่ยังติดตามอยู่เสมอนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มีกิจกรรมที่บ้านนะคะหวังว่าเดี๋ยวก็เจอกันเร็วๆนี้นะคะแล้วก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ย่าบ๊ายบายลูก